ครับเอ่อบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีม เอ่อกราบเรียนคณะครูอาจารย์ฝ่ายบริหารอาซาติซะห์และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ วันนี้ผม ต้องขอโทษพวกเราทุกคนที่ เข้ามาประชุม ไม่สามารถเชิญพวกเราเข้ามาประชุมในระบบซูมได้เนื่องจากว่า สุขภาพร่างกายของผมเองที่ไม่เอื้ออำนวย ตาม ที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าทาง เมื่อวาน หมายถึงเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมได้รับ ข้อมูลจาก ท่านปกุรศรีนะครับสช.อำเภอ ที่ แจ้งมาว่า ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านกนกวรรณเนี่ยนะฮะจะเดินทางเข้ามาที่ จังหวัดนราธิวาสแล้วก็มาที่อัตตะเกียนะครับใน วันที่ เก้า ตุลานี้นะครับซึ่ง ผม มีความเป็นห่วง ในเรื่องของความ ความความพร้อมในการทำงานของพวกเรานะครับก็เลย บันทึกวิดีโอนี้ไว้ ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราทราบนะครับครับเอ่อเป็นที่ทราบกันดีว่าตามหมายกำหนดการของพระท่านรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจะมา พบปะกับพวกเราในวันที่ เก้า นะครับ ซึ่งตามกำหนดการของท่านนะครับ เอ่อเวลาบ่ายโมงครึ่งเนี่ยจะออกจากโรงเรียนปอดต้นแบบที่ปัตตานีก่อน นะครับต้นแบบที่ปัตตานีก่อน แล้วก็เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นะครับก็เดินทางมา เดินทางมาจากปัตตานีนะครับมานราธิวาสน่าจะมาถึงอัตตันตามกำหนดการก็คือสี่โมงเย็น นะครับสี่โมงเย็นซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่า ช่วงท้ายๆแล้วท่านอาจจะเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะ มีภารกิจอะไรต่อเนื่องอีกหรือเปล่าก็ไม่ยังยังไม่แน่ใจนะครับแต่ ที่แน่ๆนะครับท่านอาจจะมาถึง เวลาสี่โมง เย็นนะครับแล้วก็จะถึงห้าโมงเย็นนะครับซึ่ง ภารกิจของท่านก็คือการตรวจเยี่ยมการแจกเงินเยียวยานักเรียน สองพัน ที่ผ่านมาแล้วก็การสอนระบบออนไลน์โรงเรียนตะเกียสลาเมียและก็โรงเรียนสวนสวรรค์ด้วยนะครับหลังจากนั้นห้าโมงกว่าๆท่านก็จะออกไปที่ทักษิณราชนิเวศ ซึ่ง สิ่งที่ผมเป็นห่วง ก็คือว่าการที่พวกเรา ไม่สามารถเข้ามาร่วมเดินทาง มาประชุม ในวันที่ ทางรัฐมนตรีเข้าเข้ามาเนี่ยผมก็ยังยังยังเป็นห่วงอยู่นะครับว่าสิ่งที่ท่าน จะเข้ามา ตรงนี้ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับคือสิ่งที่ ผมคิดว่าเราจะต้องเตรียม ก็คือ ทาง กระทรวงนะครับต้องการที่จะให้เรา เตรียมการในเรื่องของ การ ปัญหาเยียวยาของผู้ปกครอง สองพัน บาท สำหรับของอัตตันนี้ทั้งหมดเจ็ดล้านกว่าบาทครับ เจ็ดล้านแปดแสนแปดพัน ซึ่งตรงนี้ผม ผมต้องขอแจ้งอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เรามีข้อกรณีที่ต้องมาถกเถียงกันเยอะแยะมากเลยในเรื่องของการโอนเงินโอนอะไรทั้งหมดนะครับ แต่พอระเบียบการมันเปลี่ยน กำหนดการมันก็เปลี่ยนหรือทุกอย่างมันก็เปลี่ยนหมดนะครับซึ่งมันทำให้ ความสามารถในการดำเนินงานของพวกเราเนี่ย มัน มันทำได้ไม่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ถึงยังไงยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์ทุกคนแล้วก็ไม่ว่าทั้งส่วนสวนสวรรค์และก็อาตันนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆนะครับ ผมต้องขอบคุณเป็นทางการกับฝ่ายการเงินของโรงเรียนนะครับซึ่ง ท่านเหล่านั้น สามารถที่จะ ดำเนินการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องได้ไว้หลายหลายเรื่องมากนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติมากนักที่เราสามารถที่จะดำเนินการได้ ในวัน ในวันที่ทางราชการบอกว่าจะโอนเงินเข้ามาผมก็นึกเป็นห่วงอยู่แล้วว่าเอ๊ะพวกเราทำทันหรือเปล่าแต่สุดท้าย ด้วยความมุมานะของฝ่ายการเงิน แล้วก็ฝ่ายธุรการ ของทั้งสองโรง ฝ่ายฝ่าย วิชาการ ฝ่ายทะเบียนแล้วก็ฝ่ายไอทีทำให้ภารกิจของพวกเรานี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็จะมา สืบ ไม่ใช่สืบหรอกครับมาติดตามโครงการเยียวยาเงิน สองพัน นะครับซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมทั้งหมดนะครับก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับแต่ว่า เรื่องใหญ่ๆก็มีอยู่ก็คือว่าเรื่องเอกสารต่างๆตั้งแต่คำสั่งของโรงเรียนนะครับ ที่ว่าด้วย คณะกรรมการติดตามแล้วก็ดูแลการจ่ายเงินซึ่งโรงเรียนตั้งแต่งตั้งไปนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยทางปปช.หรือปปง.ก็จะสุ่มมาตรวจที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งผมคิดว่า โรงเรียนอัตตันก็น่าจะโดนชุดแรกๆเพราะเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนเยอะแล้วก็ห้าแล้วก็ให้ เพราะว่าเราเราเรามีสอง สองโรงเรียนในขณะเดียวกันนะครับ ซึ่งในความ ยุ่งยากแล้วก็ความใหญ่โตของทั้งสองโรง มันก็ทำให้เราสามารถที่จะหาจุดบกพร่องได้ง่ายนะครับจุดบกพร่องข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับซึ่งยังไงซะนะครับภารกิจนี้ทางกระทรวงได้มอบหมายกับผู้จัดการเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งผมเองก็ต้องรับผิดชอบตอบคำถามถ้าเกิดว่าทางปปงหรือปปชเข้ามาตรวจสอบ ในโครงการเยียวยา ใน ในครั้งนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเป็นจำเลยที่หนึ่งก็ได้ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ ที่แน่ๆนะครับเพราะว่า ผมก็ได้ ได้ขอความร่วมมือจากพวกเรานะครับว่าให้ลงนามในคำสั่ง ทุกคำสั่งที่โรงเรียนแต่งตั้งไป มันไม่ใช่คำสั่ง ปกติมันเป็นคำสั่งของทางราชการที่สั่งการมาทางกระทรวงนะครับ เพราะฉะนั้น เงินส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องมาดูแลกันอย่าง กระชั้นชิดนะครับ เอ่อเอกสารไม่ว่าคำสั่งทั้งหมดนะครับแล้วก็ใบเสร็จรับเงิน แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย ผมอยากจะให้ ทาง คณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง ที่โรงเรียนได้แต่งตั้งคำสั่งไปนะครับให้เตรียมการไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าทาง ผู้อำนวยการเองก็ดีนะครับ ทางผู้ช่วยเองก็ดีเนี่ยก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ ในในในภารกิจนี้จะอ้างความรับผิดชอบไม่ได้เพราะกฎหมายสั่งมาอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเจ็ดล้านแปดแสนแปดพันบาทของอัตตันแล้วก็เงินสามล้านกว่าบาทของสวนสวรรค์เนี่ยก็ต้องถูก ถ่ายโอนหรือส่งมอบให้กับผู้ปกครองนะครับซึ่งก็มี นักเรียนหลายคนเข้าใจผิดว่า อะไรนะ เงินเนี้ยเป็นของของนักเรียนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นของผู้ปกครอง ซึ่งผมคิดว่า เราก็ได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราได้ฟัง คำชี้แจงของสช.มาเมื่อ ก่อนที่เราก่อนที่เขาจะโอนเงินเข้ามาที่อัตราที่โรงเรียนเรานะครับซึ่งนั่นก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งที่เราสามารถที่จะดำเนินการแก้ไขได้นะครับไม่ว่าในเรื่องเอกสารคำสั่ง การลงนาม แล้วก็เอกสารประกอบในการรับเงินนะครับยังไงก็ขอให้ทาง ผู้ที่ดูแลมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยให้เตรียมการไว้ให้แล้วเสร็จ โดย ไม่ได้เร่งด่วนนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาเพื่อการตรวจสอบเพราะเอกสารฉบับนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันมีอายุความครับอายุความเนี่ยก็สิบห้าปีตามกฎหมายนะครับก็ต้องเก็บไว้สิบห้าปีครับ วันนี้เราอาจจะไม่ติดคุกแต่อีกสิบห้าปีข้างหน้า อาจจะติดคุกก็ได้ <laughs> นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเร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 าจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่านะครับแต่ถึงยังไงนะครับผมก็ได้แจ้งกับพวกเราทุกคนแล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันยุ่งยาก แต่มันไม่ผิดกฎหมายให้ทำสิ่งนั้น แต่ว่าสิ่งใดที่ ง่ายง่ายในการปฏิบัติแต่มันเป็นการผิดกฎหมายหรือหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายก็อย่าไปทำซะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเครียดมันก็ต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ สภาพปัญหา หรือ สิ่งที่เราได้ทำไปแล้วสำเร็จไปแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลายเรื่องมากในเรื่องของเงินเยียวยานะครับ ไม่ว่าการติดต่อกับผู้ปกครองเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีนักเรียนบางส่วนนะครับที่ต้องมา โอนเงินเพราะนักผู้ปกครองหลายคนครับเพราะเราเราเรารับนักเรียนมา ในพื้นที่อาตันเนี่ย ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ คือเราไม่กำหนดว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดเช่นภูเก็ตนครซึ่งซึ่งไม่คุ้มในการขับรถมารับเงินสด สองพัน แล้วก็กลับไปอีก แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้อง โอนเงินเข้าไปแต่โอนเราการโอนเงินของเราเป็นไปตามระเบียบที่ทางสช.ได้วางไว้ก็คือโอนในชื่อของโรงเรียนผ่านธนาคาร ฐานไทยธนชาตินะครับฐานธนชาติฐานไทยธนชาติไม่รู้นะครับซึ่งก็มีค่าใช้จ่าย นะครับแต่ถึงสิ่งเนี้ยเราก็ต้องออกเองครับ ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันก็ประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าคนหรือเจ็ดร้อยกว่าคนจะไม่ได้นะครับแต่ก็มีเอกสารหลักฐานซึ่งเอกสารพวกนี้เราก็ต้องเตรียมไว้ นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมไว้ว่าถ้าหากว่าเรา มี ใครก็แล้วแต่ที่มามาตรวจสอบเราเราก็ต้อง ทำให้มันเรียบร้อยนะครับทั้งหมดนะครับ เมื่อเมื่อสำเร็จไปแล้วก็เราก็ต้องรวบรวมนะครับแล้วก็ส่งคืนเอกสารบางอย่างต้องเก็บไว้ที่โรงเรียนเอกสารบางอย่างต้องเก็บไว้ที่อำเภอหรือจังหวัดหรือเอกสารบางอย่างต้องส่งไปที่สช.ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันมันจำเป็นที่จะต้องมานั่งทำความเข้าใจกันแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้นะครับ นะครับเรื่องเรื่องแรกที่เขาจะเข้ามาติดตามนะครับและเรื่องที่สองก็คือเรื่องเรื่องของการติดตามการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ ซึ่ง เท่าที่ผ่านมาครับโรงเรียนได้เตรียมการไว้หลายเรื่องมากเลยนะครับผมขออนุญาตยก ประเด็นนี้นิดหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมในระบบ ระบบ network เรานะครับเราได้ได้พัฒนาความความแรงสัญญาณ ที่ส่งออกไป จากโรงเรียนไปยัง ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่ง มีค่าใช้จ่ายน้อยลงแต่ว่าความแรงสัญญาณสูงขึ้นมากกว่าเดิม นะครับ เราได้ได้เปลี่ยนตัว load balance ของเป็นจากเดิมเป็นของกระทรวง ตอนนี้เราใช้ของเราเองเป็นของ MikroTik นะครับแต่สังเกตได้ว่าความแรงสัญญาณที่ออกมาจาก Access Point ภายในโรงเรียนมันก็สูงขึ้นมากแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งนี้ไม่ว่าระบบ เอ็น เอ เอส คือข้อมูลสื่อทั้งหมดที่คุณครูทำ ในช่วงที่เราทำในทั้งหมดอยากจะให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ อัปโหลดเข้าไปใน เอ็น เอ เอส ของตัวเองนะครับ เพราะพื้นที่เรามีเยอะ ในการเก็บข้อมูลในการเก็บวิดีโอในวันในการเก็บสื่อทั้งหมดของอาจารย์นะครับรบกวนนิดนึงนะครับ อย่าไปเก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในโทรศัพท์มันอาจจะ memory เต็มนะครับซึ่งการเก็บใน เอ็น เอ เอส ของโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ memory อาจจะเต็มช้าหน่อยเพราะว่าพื้นที่ของแต่ละคนที่ให้ไป ก็ก็หลายเทราไบต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาดูแลแล้วก็ระบบการวัดอุณหภูมินะครับระบบออนไลน์ วัดอุณหภูมิแล้วก็ระบบการสแกนใบหน้าซึ่งลดการสัมผัสซึ่งเราก็ได้เตรียมไปแล้วนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือว่า เรื่องหลักสูตรที่เรา แล้วก็เวลาเรียนที่เราที่เราใช้ในช่วงของ การ เรียนการสอนออนไลน์ซึ่งตรงนี้ผมขอให้ฝ่ายวิชาการนะครับฝ่ายวิชาการเนี่ย ช่วย ประเมินผลนะครับว่า ในช่วงแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง พฤษภาที่เราเปิดเปิดเรียนมานะครับเราใช้ระบบอะไร นะครับ เราครั้งแรกที่เราใช้ก็คือระบบให้เรียนเฉพาะวิชาบังคับวิชาบังคับเลือกไม่ไม่ต้องสอนนะครับ ซึ่งก็ทำให้ นักเรียนจะไม่จบหลักสูตร นะครับพอมารอบที่สอง ในช่วงที่ว่าเขาให้เปิดโรงเรียนตามปกติแล้วก็สอนตามปกติ สอนทุกวิชาเก้าคาบโอ้เจอปัญหาใหญ่มากเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ เราก็มีเราก็มีแบบสอบถามที่ฝ่าย ไอ ที เขาเป็นคนออกนะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้ฝ่าย ไอ ที แล้วก็ฝ่ายวิชาการ นะครับ รวบรวม สถิติ ที่เราทำไว้นะครับแล้วก็พอมารอบที่สามก็คือลดเวลา การสอนแต่ว่ายังคงเป็นเก้าคาบเหมือนเดิมนะครับเก้าคาบเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแค่จากสี่สิบห้านาทีให้เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสได้ชาร์จแบตเตอรี่ โทรศัพท์บ้างอะไรบ้างแต่ว่าปัญหาก็ยังคงมีอยู่นะครับเท่าที่ผมได้รับรายงานมาเข้าเข้าที่เท่าที่เข้าเข้าไปดูในเรื่องของการรายงาน นะครับ พอมาช่วงที่สามที่เราต้องเปลี่ยนที่ใช้ใช้ระบบปัจจุบันเนี่ย ก็คือ เอ่อในในในสัปดาห์หนึ่ง เราจะแบ่งเป็นการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็ on hand ในเวลาเดียวกันแต่ เราจะผลัดเปลี่ยนวิชาบังวิชาบังคับบังคับพื้นฐานแล้วก็สอนออนไลน์ สำหรับ ในวิชาบังคับเลือกแล้วก็ไปสอน on hand ให้การบ้านซะแล้วก็กำหนดไว้ว่าในช่วงที่เราสอนออนไลน์ของวิชาบังคับแล้วก็อย่าให้การบ้านให้การบ้านเฉพาะวิชาอาทิตย์ที่วิชาบังคับเลือก ที่เราไปสอน on hand นะครับพออาทิตย์หน้า on hand ก็เป็นสอนออนไลน์แล้วก็วิชาบังคับออนไลน์ที่ปัจจุบันอาทิตย์นี้ก็ไปสอน on hand ต่อนะครับ เราก็ได้ออกมาตรการไว้หลายเรื่องมากเลยนะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็ภาระงานแล้วก็ภาระความเครียดของนักเรียน ผมเข้าใจดีครับในเรื่องของการสอนออนไลน์ทุกคนเครียดหมดนะครับไม่ว่าครูอาจารย์ไม่ว่านักเรียนเองผู้ปกครองเองก็เครียดนะครับ อย่างที่สวนสวรรค์ ที่ผมประชุมทุกๆวันศุกร์นะครับก็ได้จะได้มีการประชุมสรุป แผนอยู่ทุกวันทุกอาทิตย์นะครับแต่พอมาช่วงหลังๆ พอมาช่วงหลังๆหลังจากที่ว่าเราได้ปรับ กระบวนการมาทั้งหมดแล้ว อัตราความเข้มข้นของสภาพปัญหาก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราได้เราได้สอนเราได้ฝึกเราได้ปรือ นักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็ก็กลายเป็นก็กลายกลายเป็นสิ่งดีไปนะครับซึ่ง ถ้าเราถ้าเราสังเกตว่าใน ในใน ในการเตรียมการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สี่ห้า เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทั้งฝ่ายวิชาการ ทั้งสองโรง นะครับฝ่าย ไอ ที ช่วยรวบรวมข้อมูลเป็นเอกสารหลักฐาน แล้วก็สรุปเป็นรายงานมานะครับซึ่งเราเรียนผู้ผู้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ผมจะได้มอบให้กับทางคณะของรัฐมนตรีในวันที่ไป ไป ออกรายการออกมามาเยี่ยมมาเยี่ยมเยียนที่ที่เราต่อไปในอนาคตในวันที่เก้าเนี่ยนะครับซึ่งในในการมาในครั้งอาจจะมีสายการจังหวัด หรือสชคนใหม่ นะครับซึ่งก็คือท่านดร.พีรศักดิ์รัตนะเข้ามาก็คิดว่าคงจะไม่ไม่ไม่กี่คนแต่ว่าเพียงแค่อยากจะให้ ได้รับข้อมูลที่ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้ทางฝ่าย ไอ ที ของทั้งสองโรงนะครับร่วมกันไม่ใช่แยกกันทำนะครับร่วมกันทำ Presentation เพื่อนำเสนอทั้งหมดเนี่ยข้อมูลที่เราไม่ว่าเรื่องของเงินเยียวยา สองพัน เอ่ยเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์เอ่ยเรื่องทำเป็น Presentation หรือนำเสนอในนำเสนอวิดีโอ ให้ทำวิดีโอ ให้ทำวิดีโอในช่วงที่เรา ทำการเรียนการสอนซึ่งปกติแล้วผมจะเป็นคน record ไว้ในช่วงอาจารย์ที่เขาสอนออนไลน์บ้างแต่ถ้าเกิดว่าทันใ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 นช่วงนี้ก็อยากจะให้ ฝ่าย ไอ ที ไปถ่ายถ่ายรูปเป็นไฟล์วิดีโอเพื่อมาตัดต่อเป็นไฟล์ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุม ก่อนที่เข้าเข้าวาระการประชุม นะครับเราว่าสภาพบรรยากาศ สองส่วนนะครับประมาณสักห้านาทีนะ ส่วนในช่วงที่เราทำอะไรนะ แจกเงิน สองพัน ช่วงหนึ่งสักประมาณสัก สามนาที แล้วก็ช่วงที่เราทำเรื่องของระบบออนการเรียนออนไลน์ก็ประมาณสามนาที นะครับเราเป็นหกนาทีนะครับเข้าไปนะครับก็อาจจะมีบางคนบางกลุ่มผมเห็นทาง อาจารย์เรดิโอก็ไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองอยู่แล้วด้วยดีครับต้องก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์เรดิโอที่ ที่เข้ามา ช่วยงานใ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 นครั้งนี้โดยโดย โดยโดยสำนึกในความรับผิดชอบของท่านแต่ละคนนะครับเพราะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราอาจจะต้อง ทำต่อไปเนี่ยก็คือเอ่อการรายงานนะครับว่าเราได้เตรียมการแบบเรื่องหลักสูตรเรื่องโควิดอะไรต่างๆและ เราได้ทำอะไรบ้างในช่วงโควิดทั้งหมดนะครับ มันอาจจะเป็นการตอบตอบโจทย์สำหรับการศึกษาในภาคใต้ทั้งหมดก็ได้สำหรับโรงเรียนที่เป็นต้นแบบให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะครับเห็นไหมครับเมื่อหลังจากที่เราเราได้ประชุมร่วมกับแม่ทัพคราวที่แล้วนะครับก็ก็ก็ส่งรายงานเข้าไปที่กระทรวง ในเรื่องของการฉีดวัคซีนหมู่นะครับสร้างภูมิภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาส โดยนักเรียนของพวกเราก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องที่สามที่ท่านจะมาติดตามก็คือเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กนะครับที่แรก กระทรวงไม่ไม่ได้ออกรายงานไม่ได้ทำไม่ได้สั่งให้เราทำแบบสำรวจผมก็เลยระงับให้ฝ่ายไอทีไม่ต้องออกแบบสำรวจโดยเพียงแค่ อัปโหลดลิงก์เฉพาะผู้ปกครองที่ยินยอมให้ลูกหลานตัวเองฉีดวัคซีนแต่พอมีคำสั่งภายหลังครับ ให้เราสำรวจนะครับเราก็เลยก็ต้องสำรวจดูว่าเออผู้ปกครองคนไหนชื่ออะไร เออ เป็นผู้ปกครองของใครเลขประจำตัวอะไร บัตรประชาชนเลขที่เท่าไหร่อายุกี่ปีถึงกี่ปียินยอมหรือไม่ยินยอมอันนี้ก็ต้องทำรายงาน นะครับซึ่งเดี๋ยวให้ทางฝ่ายไอที หารือ กับผมได้นะครับในช่วงวันสองวันเนี้ย ก่อนที่จะเข้าประชุมนะครับก่อนที่ออกรายการเนี่ย เพื่อที่จะทำให้พวกเราสามารถที่จะ ตรวจสอบได้ว่าใคร ต้องการฉีดวัคซีนจำนวนเท่าไหร่ ไม่ว่าสวนสวรรค์และก็อัตตันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแบบสำรวจตรงนั้นคือเขาก็กำหนดกำหนด โดสไม่ถูกว่าจะเอามาที่อัตตันกี่กี่อันกี่อันนะครับ นั่นแหละครับคือคือสิ่งที่ เราก็ต้องเตรียมการในเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของ การสำรวจข้อมูลนักเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ต่อไปก็เป็น สิ่งที่อาจารย์จะต้องมา ส่งถึงผู้ผู้รับอนุญาตของของทั้งสองโรงนะครับทั้งสองโรงก็คือคือพัฒนาการการใช้รูปแบบหลักสูตรการเรียนการสอนระบบออนไลน์ในช่วงเปิดเรียนใหม่ๆอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นะครับเปิดเรียนในระบบปกติเอ่ยเรียนเวลาการเรียนการสอนเอ่ยเปลี่ยนเวลา บางครั้งเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือเราเราจะต้องออกรายงานมา ส่งถึงผู้รับอนุญาตแล้วก็ผู้รับผู้รับอนุญาตจะส่งไปให้รัฐมนตรีช่วย ในวันที่เข้ามา วันที่เก้านี้ นะครับและวิธีการทำนั้น เราทำรายงานส่งถึงผู้รับอนุญาตแล้วก็เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าเราได้เตรียมอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปแบบเป็นยังไงนะครับข้อดีข้อเสียเราซึ่งเราทำเราทำแบบสอบถามไปแล้วนะครับว่าของครูเป็นยังไงครูก็เครียดนะผมเข้าใจครูเครียดมาก เครียดเรื่องเรื่องตามการบ้านกับนักเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ไม่น่ามาเป็นครูในช่วงโควิดนี้เลยต้องเตรียมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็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 ไม่เป็นไรครับเรายังไงเราก็ต้องก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า สำหรับพวกเรา ที่ยัง ไม่ได้ดำเนินการก็ขอให้พวกเราช่วยดำเนินการในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคว่าในแต่ละรูปแบบที่เราทำไปนั้นรูปแบบเป็นยังไงแม้กระทั่งรูปแบบปัจจุบันนะครับซึ่งซึ่งผมอยากจะให้อาจารย์ อาซาติซะแล้วก็ทั้งสวนสวรรค์แล้วก็อาจารย์เนี่ย ช่วยเขียนข้อมูลตรงนี้ออกมาให้ผม นะครับแค่แค่ไม่มันไม่เยอะนะครับแต่ว่าเพียงแค่สรุปสรุปมาด้านของผู้สอนสภาพปัญหาเป็นยังไง ของนักเรียนเป็นยังไงของผู้ปกครองเป็นยังไงนะครับทั้งสอง ทั้งสองโรงนะครับนั่นแหละคือคือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนแจ้งไปยังพวกเราให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราฟังให้เข้าใจนะครับเพราะว่าผมเองอาจจะไม่สามารถที่จะประชุมซูมกับพวกเราได้ นะครับมีก็มีทางนี้ทางเดียวที่เราสามารถทำได้นะครับ สำหรับปัญหาต่างๆทั้งหมดขอให้เดี๋ยวผมจะไป โพสต์ลงในกลุ่มไลน์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีปัญหาแล้วก็สอบถามในในไลน์นั่นเองเลยนะครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในวันที่ทางรัฐมนตรีช่วยมานะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าจะใช้หลายคนมันไม่ได้นะครับก็ต้องให้มีมีมีผมหนึ่งคนที่ต้องเข้าไปร่วมประชุมแล้วก็มีทาง ผู้ช่วย ผู้จัดการของฝั่งอาตันแล้วก็ผอ.ของทั้งสองโรงเท่านั้นนะครับคนอื่น เพื่อลดในการ ในการเข้าไปนะครับแล้วก็ฝ่าย ไอ ที ที่ต้องทำรายงาน Presentation ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมผมจะนัดฝ่าย ไอ ที มาประชุมเพื่อทำ Presentation อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตั้งแต่อาทิตย์นี้ คือผมยกเลิกการเข้าเวรของฝ่าย ไอ ที ซึ่งเห็นไหมฮะว่ามันจะต้องมีหลายเรื่องมากแล้วก็ ปลายเดือนหน้าก็ท่านท่านทูตอินโดนีเซียก็จะ มา เยี่ยมที่อัตตัน อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ ทาง เมื่อเช้าผมก็ได้คุยกับรุตฟัตมันไว้แล้วนะครับอย่างถ้าเกิดว่าท่านทูตมาเนี่ยท่าน จะต้องอยู่ที่ห้องไหนต้องสแกนอะไรบ้าง นะครับแล้วก็อยากจะให้ทำในในส่วนของ Presentation ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอัตตันกับอินโดนีเซียไปยังไงถึงไหนแล้วยังไง นะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอ ขอขอความกรุณาจากพวกเราทุกคนนะครับให้ทำตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการอื่นๆเดี๋ยวผมจะ นัด นัดกับพวกเราอีกรอบหนึ่ง เป็นเป็นรายฝ่ายรายฝ่ายไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตสื่อสารกับพวกเราไว้แต่เพียงนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์